หลังเราอย่าละเลยบางทีคิดว่าปวดคอบ่าไหล่แต่แบบหลังไม่มีปัญหาเพราะเราไม่รู้สึกปวดแต่จริงๆแล้วอ่ะพอเวลาเรานั่งผิดอ่ะหลังเนี่ยเป็นเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อมัดใหญ่และสำคัญ เคยเห็นคนที่เป็นหมอนรองกระดูกเพราะนั่งนานๆอย่างเงี้ยเขานั่งนานไปหรือนั่งผิดท่ามันก็มีอาการที่หลัง ถ้าไม่ได้ถูกแก้ตรงเนี้ยยังไงอาการปวดมันก็จะยังคงเมื่อยอยู่
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ The IRON MASU ในช่วงนัดคุยนะครับ วันนี้เราจะมาตอบคำถามหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่ถามเข้ามานะครับ วันนี้เราจะตอบคำถามเรื่องว่า ปวดหลังปวดเอว ปวดสะบักแล้วขี้เกียจกินยาแล้วทำยังไงได้บ้างนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกับนักกายภาพบำบัดกันนะครับ เป็นยังไงนั้นไปดูกันครับ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ชายทะเลนะครับ วันนี้เรามาทำกิจกรรมที่ชายทะเลกัน แล้วก็วันนี้เราก็จะมาพูดคุยเรื่องโรคที่เราเกิดขึ้นบ่อยคือเรื่องออฟฟิศซินโดรมหรือเรื่องปวดหลังปวดไหล่ปวดอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ผมอยู่กับนักกายภาพบำบัดของโรงพยาบาลทานโตนะครับเดี๋ยวให้นักกายภาพได้เข้าได้แนะนำตัวกันนิดนึงฮะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณดาอาบูนะคะ เป็นนักกายภาพบำบัดโรงพยาบาลทานโตค่ะ
หลาย ๆ ครั้งเนี่ยเดี๋ยวนี้คนเดี๋ยวนี้มีอาการปวดหลังปวดเอวปวดบริเวณเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ
ใช่ คอบ่าไหล่
คอบ่าไหล่พวกเนี้ยเพราะจากการที่เล่นคอมนานๆเล่นเกมนานๆหรือว่าทำงานอยู่บนเก้าอี้บนโต๊ะเขียนอะไรเงี้ยนานๆทำให้มีอาการปวดหลังปวดไหล่อย่างเงี้ยไอการพวกเนี้ยเราเรียกว่าออฟฟิศซินโดรมใช่ไหมไอพวกนี้มันเกิดจากอะไรทำไมมันถึงเกิดการปวดได้
ใช่ จะเห็นได้ว่าเทคโนโลยีว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือ หรือแม้กระทั่งการทำงานเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้เวลานาน
อือฮึ
เราจะใจจดใจจ่อกับมันค่อนข้างที่จะนาน กิจกรรมอะไรที่มันต้องทำงานซ้ำๆกล้ามเนื้อมันต้องทำงานซ้ำๆและยิ่งทำในท่าที่ผิดมันก็จะยิ่งทำให้กล้ามเนื้อบริเวณนั้นๆเนี่ยมีอาการบาดเจ็บได้ มันก็จะเกิดอาการปวดตึงตามมาหรือปวดเมื่อย หรือหนักสุดก็จะเป็นเรื่องของปวดหลังหรือหลังคดอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นอาการที่เกิดขึ้น
แล้วท่าทางนั่งที่ถูกต้องที่สุดเวลาเราทำงานคือท่าทางแบบไหน
ท่าทางที่ถูกเนี่ยเขาก็จะดูตั้งแต่คอ การวางคอบ่าไหล่หลังเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบ่าของเราเราจะเห็นได้ว่าเวลาเราเล่นโทรศัพท์มือถือหรือนั่งคอมเนี่ย
เราก็จะ
แล้วก็จะใช่เราก็จะเพ่งกับมันก็ก้มท่าทางคนปกติที่เล่นโดยที่แบบเราลืมที่จะ
ก้มอย่างนี้ใช่ไหมใช่
keep posture หรือว่าลืมที่จะจัดท่าให้ถูกต้องก็จะเป็นลักษณะแบบอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
คือก้มแล้วก็คอยื่นข้างหน้าบ่าก็จะคูลง
คือทุกอย่างมันก็คู้ลงเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมอ่าฮะ
ใช่ใช่แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือกล้ามเนื้อบริเวณด้านหน้าเนี่ยหดตัว แล้วพอกล้ามเนื้อด้านหลังเนี่ยมันก็จะถูกยืด
อ่าฮะ อ่าฮะ
เรายืดเสร็จนึกถึงยางยืดเนาะพอเรายืดมากๆเนี่ยมันก็จะหย่อนพอหย่อนปุ๊บมันก็จะบาดเจ็บ
อ่าฮะ
แล้วก็จะเกิดอาการเจ็บหรือ trigger point ที่มันเป็นจุดกลมๆเป็นก้อนๆตรงหลังเนี่ย
อ๋อจะสังเกตว่ามันจะเป็นแข็งๆก้อนๆนะเวลาเราปวดอ่ะฮะ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่อันนั้นแหละเขาเรียกเกิดจากการที่กล้ามเนื้อมันถูกยืดมากเกินไป หรือกล้ามเนื้อ tension หรือโทนกล้ามเนื้อมันผิดปกติไป
เพราะฉะนั้นเวลาเรานั่งก็คือควรนั่งหลังตรง
ใช่ยืดอกออกมานะคะ แล้วก็เก็บคางเข้าไป ยืดไหล่ออกมาแล้วก็หลังต้องตรงและที่สำคัญคือในออฟฟิศเนี่ยโต๊ะที่ทำงานเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่ถูกกับหลักการยศาสตร์คือคอมเนี่ยบางทีคีย์บอร์ดอยู่สูงไปเวลาเรานั่งเนี่ยในท่านี้มันทำให้กล้ามเนื้อมันทำงานหนัก
ก็คือแขนมันต้องยกเกร็งอยู่ตลอดเว่ลาประมาณไหนประมาณนี้
ใช แขนต้อง คือศอกอยู่ประมาณ90 องศา
ต่ำอย่างนี้เกินก็ไม่ดี
โดยปกติแล้วถ้าต่ำตัวเราอ่ะจะคอ
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นควรที่จะอยู่ประมาณ90องศามันจะทำให้หลังของเราเนี่ยตรงด้วย
ประมาณนี้นะประมาณนี้ก็คือหลังตรงแขน90องศาประมาณนี้จะดีที่สุดนะครับแล้วหน้าจอคอมเนี่ยต้องประมาณไหนถึงจะดี
ใช่ ใช่ ควรที่จะอยู่ระดับสายตาระดับสายตาของเราคือพอเวลาเรามองจอคอมไปเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ระดับสายตาเราพอดีบางออฟฟิศหรือบางโต๊ะเนี่ยคอมมันก็จะเงยทำให้ลักษณะคอของเราก็คือเงยสิ่งที่ตามมาคือปวดคอบางที่ก็จะ
ฝังอยู่ในโต๊ะเลย
ใช่เราเคยไปเคาน์เตอร์จองตั๋วหนัง ลักษณะอย่างนั้นนะคะ
อันนี้ไปกันใหญ่เลยนะอันนี้ก็แบบโอ้โห
ใช่ ส่งผลให้เกิดอาการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อตามมา
โอเคสรุปง่ายๆคือหลังตรงเก็บคางแขนควรจะอยู่90องศาจออยู่ตรงหน้าระดับสายตาพอดีอันนี้เป็นท่าที่ดีที่สุดนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
อย่าก้มถ้าก้มนานๆก็พยายามที่จะเงยขึ้นมาด้วยเวลาเล่นโทรศัพท์อะไรอย่างนี้เนาะคราวนี้มันจะมีวิธีการหารยังไงมาให้มันหายปวดหลังแบบง่ายๆ
ใช่ ก็มันก็จะมีวิธีการบริหารง่ายๆที่เราทำได้บนโต๊ะขณะที่เราทำงานหรือนั่งเล่นคอมอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะยืดกล้ามเนื้อได้เองโดยที่ไม่ต้องไปใช้อุปกรณ์อะไรมากมายเดี๋ยวสาธิตให้ดูเลยแล้วกันที่ทำงานของเรานะคะมีเก้าอี้1ตัวก็พอแล้วนั่งตัวตรงไหล่ตรงแล้วก็มือนึงเนี่ยจับที่ขอบเก้าอี้สมมุติว่าเราเป็นคนที่ตึงกล้ามเนื้อบริเวณบ่าข้างซ้ายมากๆใช่
บ่าข้างซ้ายอย่างงี้อ่าฮะ
แล้วก็จับขอบเก้าอี้ข้างหนึ่ง
จับกรอบเก้าอี้
อีกข้างหนึ่งเนี่ยจับที่บริเวณใบหูโดยที่ให้นิ้วกลางของเราเนี่ยอยู่ที่ตรงหูพอดีหน้ามองตรงนะคะ
อ่าฮะแบบนี้ หน้ามองตรง
ให้เราสังเกตหน้าตัวเองถ้าหน้าเรามองตรงเนี่ยมันจะได้ตรงบริเวณกล้ามเนื้อบ่าพอดี
อ่าฮะมองตรงมองตรงครับ
แล้วหลังจากนั้นเราก็ดึงมา
ดึง
แล้ว
เยอะไหม
ดึงประมาณถึงจุดที่ตึงแต่ไม่เจ็บใช่ไหมคะเราก็นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10และหลังจากนั้นเราต้องการความตึงตัวเพิ่มขึ้นเราเอนตัวเองมาเรามันจะรู้สึกว่าตึงมากขึ้นใช่ไหม
เอ็นตัวเอง เฮ้ ยจริงๆว่ะ
พอเอนเพิ่มขึ้นเนี่ยมันทำให้กล้ามเนื้อมันถูกยืดมากขึ้น
สบายจริงเฮ้ยท่านผู้ชม
บางคนก็คือจะชาล้าวไปบริเวณกกหูบริเวณตาคนที่มีความตึงตัวตรงคอมากๆอะไรเงี้ยตึงไปบริเวณแขนและอีกท่าหนึ่งคือเอามือเนี่ยประสานกัน
แขน ประสานกัน
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็จับตรงบริเวณท้ายทอย
จับบริเวณท้ายทอย
เอามือเนี่ยกดตรงบริเวณท้ายทอยของเราพร้อมกับหุบแขนเข้ามาแล้วก็ดึง
ลงอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ลักษณะมันจะเป็นการกดแล้วก็หุบข้อศอกชิดกันเป็นการยืดสะบักแล้วพอเรากดเสร็จแล้วและให้กลับมาทำท่านี้พอกดลงปุ๊บ
กดลงเสร็จกดลงอย่างนี้
ใช่แล้วก็เหยียดแขนออกกางออก โดยใช้
สบายว่ะ <laughs> สบาย
ใช่แล้วก็ใช้พนักพิงของเก้าอี้นี่แหละในการดันตัวเราเปิดออกเนี้ยมันจะเป็นท่าที่ทุกคนน่ะต้องรู้สึกสบายเพราะว่าทุกคนจะอยู่ในท่านี้ไง
เอ้ย ว่ะ เนี่ยไอ้พวกตัดต่อเนี่ยอย่างเงี้ยกลับไปทำด้วยดีนะ
<laughs> ท่าที่3เนี่ยหลายๆคนจะมองข้ามเรื่องของกล้ามเนื้อบริเวณข้อศอก
ข้อศอกนี่นะ
ใช่
อ่าฮะ
เป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กนิดเดียวแต่ถูกใช้งานหนักมาก
ทำไม
เพราะว่าขยับนิ้วเอาโทรศัพท์เลย
อ๋ออยู่อย่างนี้ใช่ไหม
ไถตลอดเมาส์เนี่ยอยู่ในท่านี้ใช่ไหมคะนึกออกไหม
โอ้มันเกร็งอยู่ตลอดนะ
ใช่ แล้วเวลาเราคลิก
เออใช่ว่ะ
กล้ามเนื้อถูกทำงานแล้วตัดต่อเนี่ย1วันคลิกเมาส์ไปกี่รอบไม่รู้กี่รอบใช่ไหมคะปัจจุบันมีเมาส์แบบลักษณะอย่างนี้แล้วนะ
เออเนี่ยอย่างเงี้ย
มันจะไม่ต้าน gravity ไง
อ๋อ
พอถ้าต้าน gravity ปุ๊บกล้ามเนื้อมันทำงานหนัก
อันนี้มันอย่างนี้ไง
ใช่
ไม่ได้ไม่ต้องยกไม่ต้องยกอันนี้มันแบบเออ
พออย่างนี้มันก็จะ สบายและทีนี้กล้ามเนื้อตรงนี้ถ้าเราไม่เชื่อให้เราจับข้อศอกตัวเอง
อ่ะ
ด้วยนิ้วโป้งแล้วก็กดลง
มันจะมีอะไรตึงๆอยู่
มันก็จะใช่มันจะมีอะไรตึงๆอยู่
อ๋อนี่ไงตึงอยู่เนี่ยอ๋อ
ถ้าไม่ได้ถูกแก้ตรงนี้ยังไงอาการปวดมันก็จะยังคงเมื่อยอยู่ต่อไปก็จะเป็นท่ายืดกล้ามเนื้อตรงบริเวณแขน
อ่าฮะ
ก็ให้เราเอาแขนมาข้างหน้า
อ่าฮะ
แล้วก็กดบริเวณใช่
กดอ้า
<laughs> เนี่ยคืออาการของคนทำงานใช้เมาส์เยอะๆเวลากดเนาะเราจะไม่กดตรงบริเวณนิ้ว
อ๋อฮะ
แต่ให้กดตรงบริเวณกระดูกตรงเนี้ย
อ๋อตรงนี้นะ
ใช่มันจะตึงกว่า
ไม่ตาขาเป้านี่นะ อ่าฮะ
มันก็จะตึงกว่า
อ่ะ
<laughs> ละ
เออแต่ฝั่งนี้ไม่เจ็บ
ใช่แล้วอีกท่าหนึ่งก็คือเอามือแล้วกระดกข้อมือลง
อ่าฮะ
แล้วก็กดเหมือนกันเลยทริคคือไม่กดตรงนิ้วแล้วก็กดเข้ามาหาตัวเอง
ไม่ได้ตึงอย่างเดียวเจ็บ
<laughs>
แต่มันรู้สึกดีนะ
ใช่
เออเออ
มันเป็นกล้ามเนื้อที่ถูกมองข้ามอีกนิดนึงคือหลังเราอย่าละเลยบางทีคิดว่าปวดคอบ่าไหล่แต่แบบหลังไม่มีปัญหาเพราะเราไม่รู้สึกปวดแต่จริงๆแล้วอ่ะพอเวลาเรานั่งผิดอ่ะหลังเนี่ยเป็นเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อมัดใหญ่และสำคัญเคยเห็นคนที่เป็นหมอนรองกระดูกเพราะนั่งนานๆอย่างเงี้ยเขานั่งนานไปหรือนั่งผิดท่ามันก็มีอาการที่หลังทีนี้เราก็ใช้เก้าอี้เหมือนเดิมเลยค่ะจะให้มือข้างหนึ่งเนี่ยจับบริเวณขอบเก้าอี้ฝั่งหนึ่งแล้วมืออีกข้างหนึ่งก็คือจับขอบเก้าอี้ฝั่งด้านซ้าย
อืม ขอบเก้าอี้ฝั่งหนึ่ง
มันก็จะลักษณะเป็นบิดตัวแบบนี้
เออ
พร้อมกับกล้ามเนื้อด้านหน้าตรงหน้าอกเนี่ยมันจะถูกยืดไปด้วย
เออใช่ใช่ใช่
ก็จะบิดให้รู้สึกตึงแต่ไม่เจ็บ นะคะพอเสร็จก็อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกัน
เอาจริงนะสบายว่ะสบายมาก
เนาะ
นี่เป็นท่าทางง่ายๆเนาะที่เราสามารถที่จะทำอยู่ในออฟฟิศได้ให้ทำถ้าจะให้ดีนะวันละ10เซตแล้วก็ค้างไว้ประมาณ 10วินาทีนับ1ถึง10นะครับแล้วก็ทำให้ตึงแต่ไม่เจ็บตัวต่างๆที่เป็นออฟฟิศซินโดรมต่างๆทำให้มันหายได้เนาะนี่ก็เป็น
ใช่ แต่ไม่เจ็บ
trick ง่ายๆที่เราจะทำได้นะครับโอเคบางคนแบบว่าอยากสนุกอ่ะเมื่อกี้มันน่าเบื่อไปอ่ะอยากมีกิจกรรมสนุกสนุกและทำให้หายปวดหลังโดยที่ไม่ต้องกินยามีกิจกรรมอะไรบ้าง
แนะนำเลยตอนนี้นะคะมีกิจกรรมก็คือกีฬายิงธนู
ยิงธนู
ใช่
แต่เดี๋ยวเราจะมีคลิปยิงธนู
กีฬายิงธนูเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่แค่ท่ายิงอ่ะคือได้ทุกส่วนเลยตั้งแต่คอบ่าไหล่หลัง
คือการยิงธนูนะคือเมื่ออย่างนี้แล้วเราก็ดึงปึ๊บ มันอยู่ท่านี้
คล้ายๆกับท่าที่เรายืดเมื่อกี้ไหม
เออแล้วมันก็ยืดจริงๆนะ
ใช่อันนี้คือแค่เซตท่าเฉยๆยังไม่ได้แบบ
เออก็แบบ คือผมเนี่ยเวลาผมปวดหลังบ่อยๆผมชอบไปยิงธนูเอาธนูหลังบ้านยิงตึ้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 งเลยอาการแบบปวดหลังนี่หายไปเลยแล้วทำไมมันถึงหาย position อย่าง
นึกภาพตามนะคะเวลาเราเล่นโทรศัพท์พอเราเล่นโทรศัพท์กล้ามเนื้อข้างหน้าถูกรั้ง ถูกหดลงแต่กล้ามเนื้อด้านหลังอ่ะมันถูกยืดอะไรก็ตามที่มันโดนยืดอ่ะมันจะความแข็งแรงมันลดลงพอเวลาเรายิงธนูเนี่ยกล้ามเนื้อด้านหน้าถูกยืดไปจากที่มันหดอยู่นะมันก็จะถูกยืดแล้วกล้ามเนื้อด้านหลังอ่ะจากที่มันยืดอยู่มันจะมีการยุบเข้ามา
ทำให้หายปวดหลัง
มันเป็นการยืดด้านหน้าแล้วเพิ่มกำลังด้านหลัง
ก็มีการเป็นการหักล้างกันทำให้ยิงธนูสนุก
ค่ะหักล้างกัน
ทำให้เราหายอาการปวดหลังปวดเอวอะไรต่างๆที่เป็นโรคออฟฟิศซินโดรมที่พวกเราเป็นกันเยอะๆนะ
จากที่เราจะต้องทำทีละท่าแต่ธนูคือ cover ทุกท่าที่เรายืดไปเมื่อกี้แล้วมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นการจัดโครงสร้างของตัวกระดูกสันหลังให้มันตรงด้วยมันก็เลยทำให้อาการปวดหลังของเราเนี่ยมันหายไป
มันหมด
ใช่
นี่เลยครับเป็นทริคดีๆจากนักกายภาพบำบัดนดานะครับให้เราหายจากการปวดไหล่ถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับปวดตรงไหนยังไงแล้วอยากจะรู้อย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็ค่อยมานั่งคุยกันอีกทีนะครับวันนี้นดามีอะไรจะฝากไหม
ค่ะก็อยากฝากทุกๆคนละกันว่าอาการออฟฟิศซินโดรมเนี่ยจริงๆไม่ต้องรอให้เป็นหนักแค่เราเริ่มรู้สึกตึงๆเนี่ยเราก็ไปยืดกล้ามเนื้อตามที่บอกหรือใครที่พอจะมีกิจกรรมธนูมาเล่นก็จะดีมากหากใครมีอะไรจะปรึกษาหรือข้องใจเนี่ยสามารถที่จะสแกน QR code LINE ของคลินิกกายภาพบำบัดโรงพยาบาลทานโตได้ค่ะ
โอเคครับเป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่มีอาการปวดหลังปวดไหล่ปวดบริเวณบ่าตรงนี้นะครับแล้วไม่อยากกินยาแล้วนะครับรู้สึกว่ากินยาก็ไม่หายสักทีเนี่ยลองใช้กิจกรรมอย่างที่ณดาบอกเมื่อสักครู่นะครับในการบิดตัวอะไรต่างๆหรือว่าการเล่นธนูนะครับเดี๋ยวเราจะมีคลิปเล่นธนูสนุกๆให้ดูนะครับเผื่อว่าใครจะเป็นไอเดียในการที่จะไปเล่นธนูให้มันดูสนุกๆแล้วก็สามารถที่จะทำให้ร่างกายเราผ่อนคลายได้ด้วยเดี๋ยวเรามีคลิปอีกคลิปหนึ่งอย่าลืมติดตามนะครับหลังจากคลิปนี้จะเป็นคลิปยิงธนูสนุกแน่นอนนะครับและมีการแกล้งโปรดิวเซอร์แล้วด้วย อันนี้เลยชอบที่สุด <laughs> คลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Follow กด Subscribe ช่อง The IRON MASU ทั้ง YouTube Facebook TikTok และ IG ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับทุกคนนะครับอย่าลืมติดตามพวกเราด้วยเป็นกำลังใจให้กับทีมงานพวกเรานะครับวันนี้ก็ขอบคุณน้าดาอีกครั้งนะครับใครมีคำถามเรื่องอะไรเรื่องสุขภาพถามเข้ามาเดี๋ยวเราจะช่วงนัดคุยเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปถามผู้เชี่ยวชาญเรื่องนั้นๆโดยเฉพาะแล้วมาตอบคำถามให้ทุกคนกันนะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณครับ